ฮัลโหลครับ ต้องขออภัยนะครับที่บางครั้งผมไม่ได้ตอบเพราะว่า ผมไม่ได้ดูแชทนะ <laughs> ถามว่าเล่นทุกวันไหมก็ เล่นแล้วแต่อารมณ์ครับ <laughs> แล้วแต่อารมณ์อยากเล่น ว่างวันไหนก็เล่นนะฮะ ช่วงนี้ว่างอยู่ก็อาจจะมาเล่นสัก 2-3 วันนะฮะ รู้สึกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าเกมอีกนะก็เลย เล่นเกมไม่ค่อยสนุกแล้วเดี๋ยวนี้ โตขึ้นแล้วยิ่งเล่นเกมไม่ค่อยสนุกนะฮะ เป็นอะไรสงสัยเพื่อนหายหมด
Ah. Eh. Ah.
Oh, ba-bow. Oh, Bifa, bifa, bifa.
ทำไมอันนี้อ้วนแล้วเนี่ย
Ifwa.
ช่วงนี้กำลัง in love ต้องรีบต่อเติมความรัก ที่มีให้กัน
Goarma, Turquoise.
ตอนนี้จะเป็นคู่รักกันแล้วใช่ไหม
Oh.
ความสัมพันธ์ ใกล้ชิดแนบเนื้อ
Ah. <laughs> Hanalino.
ฮาลาลีลู
Yibsy. Fadish.
เอาหน่อยไอ้ประเทือง
Cloim.
มีงอนมีงอน
Chiba.
ดู
Dubatra.
Ooh.
พี่นะน้อง
Ah,
ร่างกายแข็งแรงนะฮะ
Anchibi. Aramboya.
<laughs> Yubane.
หลอดใกล้เต็มแล้ว
Swek J.
สีชมพูอีกนิดนึง คิดแฮน ไม่รับสาวอื่นตัดทิ้งฮะโทรศัพท์
Inja Fibna.
Ooh.
ผมว่าจะ เอาหลอดสีชมพูนี้ให้เต็มแล้วก็จะไปแล้วนะครับ
Kinkubu Koiba? Oh, Yibs.
Ah.
รู้สึก
Huh.
ธุระง่วงๆอยากดูหนัง
Ow. <laughs>
เล่นบ้างเป็นบางคราว
Flarbin.
กับเกม The Sims
Flurbin.
Mm.
เด็กๆไม่อยู่บ้านด้วย จะเต็มแล้วอีกนิดเดียว
Hmm.
Tankuba, Urabal Vimpa.
ไปไหนอ่ะ ไปไหนเล่ากลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปเล่นเกม ผมเล่นเองให้ผมเล่นเองเกมอ่ะ
Oh. Oh. Oh, yips.
เฮ้ยเต็มแล้วนี่หว่า ใช่ไหมสีชมพู หลอดสีชมพูเต็มแล้ว
Mm.
Charky. <laughs>
Mm. Mm. Mm.
Mwah. Mwah.
Whew, oh, oh, oh.
เต็มแล้วทำไงต่ออ่ะ
Gaunim Shersha, Gribik Sabao. Lovo Canathoi, Zabora.
Gibbs.
Gribix, Habari, Shersha.
Parasa. Yalzif Boeki.
เต็มแล้วก็แต่งงาน
<laughs> Naya Floof. Ah.
เหรอ
Fweb. Wanawatsu.
<laughs> Oh. Ah.
ใช่แล้วครับที่ทำให้หลอดเต็ม
Oh.
Uh-huh.
เผื่อว่าจะนอนเตียงเดียวกันได้นะจะได้ไม่ต้องสบปัญหา
<laughs> Arb.
ใช้เตียงแยกนะฮะ
Wexa.
<laughs> Ibaquex.
Oh. Gibosa Bra. Yabahorm Lare Cloim.
Oh. Oh.
เอา
Bumkaro Zazamba. Eboe Sukini.
ยังไม่ได้จ่ายค่าน้ำหรอ
Ah.
Sapoma.
<laughs>
Oh.
รักกันน้ำไม่จ่าย
Oh. Oh, Nubu.
เอ้าทำงานแล้วเหรอ อ้าวรักเสร็จก็ไปทำงานเลยครับ ต้องลองเตียงคู่ดูแล้วว่าจะนอนด้วยกันได้ไหม ทุบทิ้ง เตียงคู่ มา อันไหนเนี่ยอันนี้ ตังก็เริ่มหมดแล้วฮะ โอ้โหเตียงอย่างแพง 12,000 นี่600เอาประหยัดเลย เตียงคู่แบบประหยัด <laughs> ไม่มีอันจะกิน โอเค เปลี่ยนสีดีไหม ความรักเต็มเปี่ยม เดี๋ยวเรากลับมาจากทำงานก่อนนะ อ๋อนี่ยังไม่ได้นอนเลย ไปนอนก่อน ตื่นแล้วออกเข้าห้องน้ำ เอ้าเด็กๆกลับบ้านแล้ว นอนได้ไหมลองดูดินอนด้วยกันได้ไหม
Oh, Nalabit, Rolshpa, Flurbis.
นอนด้วยกันไม่ได้เหรอ โอ้นอนด้วยกันไม่ได้นะครับ ได้คนเดียว ไม่ได้สนิทกันพอที่จะนอนด้วยกัน เดี๋ยวต้องสร้างอีกเตียงหนึ่ง เตียงเล็กๆข้างๆแบบนี้แหละ เยี่ยม เดี๋ยวเราดูฮอนกรีกลับมาก่อนนะคุณผู้ชายตัวเขียว ว่าจะนอนได้ไหมนะ โอ้ยอันนี้ง่วงแล้วไปนอน พลังงานหมด
Oh,
ตัวเหม็นด้วย
Steve! Travoy!
ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำ อย่าเพิ่งไปกินสิเอาทำความสะอาดก่อนด้วย ทำความสะอาดอันนี้
Oh, oh.
แล้วก็ ไป ซ่อม ไม่ได้ครับต้องรอ
Bum.
ฮอนกรีกลับมาก่อนช่างใหญ่ประจำบ้าน ดูชุดทำงานเขาสิ เหมือน อาจารย์แดงครับ <laughs> อาจารย์แดงผม เอาไปนอนไปนอน ลองนอนด้วยกันดู วูฮูวูฮูก่อน วูฮู วูฮูไม่ได้ง่วงเกิด วูฮู เอ้านอนด้วยกันได้แล้วครับโอ้โหประสบความสำเร็จ ในที่สุด ผมก็ไม่ต้องเปลืองเตียง โอ้โหพังหมดพังหมดทุกอย่าง ตู้เย็นก็พัง บ้านจะพังไหมเนี่ย โอ้หิวแล้วเหรอ หิวไปหนึ่ง เราเลยมาบ้านไหนเนี่ย เลื่อนเลยนะครับ ต้องลองวูฮูอะวูฮู เดี๋ยวตื่นมาซ่อมอันนี้นะ พอละตี 4ละตื่นกันได้ละ อย่านอนกินบ้านกินเมือง
Huh.
ไปซ่อมก่อน
Ano Fif?
แฟนเองจะทำอาหารเดี๋ยวทำไม่ได้นะฮอนกรี รีแพร์ อ๋อเอาผู้หญิงไปซ่อม เอาเจนไปซ่อมซะแล้ว level up ซะด้วย ได้เวลาวูฮู โอ้โห แจ็คนี่มันเติบโตไวเหลือเกิน วูฮู ไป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  โอ้ได้เวลาวูฮู
Joba.
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Buster Boo.
ตื่นเช้ากับแสนสดใส อย่าทำเด็กเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เด็กก็ป่วนกัน ไป2ตัวแล้วเนี่ย
Yana Borb.
เด็กตัวเขียวกับ แม่หนูแว่นดำ
With Nova.
ว้าโอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอตามสูตรนะครับผม ผมอยากให้เป็นก็คืออยากให้นอนเตียงคู่ได้เท่านั้นนะครับ <laughs> รักกันเพราะนอน รักกันเพราะอยากให้นอนเตียงคู่ เอาเฮ้ยซ่อมนี้ก่อนดิ ฮอนเกรไปซ่อมก่อน พ่อหนุ่มช่างใหญ่แต่ทรงผมนี้มันเท่ดีนะ สีฟ้าเนี่ย โอเคซ่อมเรียบร้อยทำความสะอาด แล้วก็เซฟ เด็กนี่ถูกทิ้งต้องไปนอนอีกเตียงหนึ่ง
Bon and Gravi?
ล
<laughs> Oh, Yibs.
องย้ายไปไหม เออ นี่ไง ได้แล้ว นอนพอดี เดินข้างๆ แล้วก็เข้าไปนอน โอเค ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ กับสตรีม ทุกค่ำคืนนะฮะ ขอบคุณที่รับชม เรื่อยเปื่อยนะ เล่นไปเรื่อยเปื่อย ว่างๆก็เล่นฮะ ไม่ว่างก็ไม่เล่น <laughs> วันไหนเบื่อๆก็มาเล่นนะครับ แต่รู้สึกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าเกมอีกนะฮะ ชีวิตจริง ก็ใช้ชีวิตมาแล้วยังต้องมาใช้ชีวิตในเกมอีกเหรอเนี่ย โอเคครับ บ๊ายบาย